ทุกคนทั่วโลกตามหากันครับที่ไม่ต้องไปตามหาที่ไหนให้เหนื่อยอีกแล้วอ่ะมันคืองาน สวัสดีครับผมน้องจีจาก Retroworld นะครับ เกมที่ทุกคนพลาดไม่ได้เลยจริงๆ มันคือ Mario 1 นี่เลยครับ เสียงที่อยู่ในความทรงจำครับ The best of version สำหรับผมมันคือตัว Super Mario 3 เกมที่ไม่ควรพลาดก็คือ Contra ครับ Contra จะมีทั้งภาค 1 และภาค 2 เลย ที่ร้านผมเนี่ยมีสายนักสะสมคอลเลคชันละกัน ที่ไม่ต้องไปตามหาที่ไหนให้เหนื่อยอีกแล้วอ่ะมันคือ full box ที่เป็นกาลเวลามาประมาณ40 ปีที่สัมผัสได้ถึงความคมครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมือผมจะเลือดออกหรือเปล่าแต่กล่องคมมากที่ผมกล้าพูดได้เลยว่าเป็นกล่องที่ 2 ที่ผมได้มาในตลอดการเปิดร้านมา 10 ปี ที่เป็นกล่องที่ 2 ที่ผมได้มาสวยๆครับ สภาพแบบนี้หายากมากๆในตลาดเลย หรือแม้แต่Jetman คมๆแบบนี้ผมก็ แต่ผมมี rare ที่เป็น super rare item ทุกคนทั่วโลกตามหากันครับมันคืองานกล่องที่เป็นตลับทองของอาจารย์โทริยาม่าเป็น super rare item ที่แม้แต่ที่ไปญี่ปุ่น จะไม่มีทางได้เห็นเลย แต่ผมกล้าพูดได้เลยครับ ตลับนี้อยู่ในไทยและอยู่ที่ร้านผมแล้ว